มื้อนี้ก็ยังแฉบ่ทันได้เซาอยู่จ้ะ
เปิด 21 เมื่อคืนวันนี้ใช่ไหม
มื้อวานนี่เขาบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
จ้ะ
มันต้องซ้อว่าเอียงไปเซ็ตเวทงเวทีอยู่พุ่น
มันบ่ตก บ่ใจไม่ได้แสนหนึ่ง
อยากให้มันเซาตั้งแต่มื้อนี้จนมาฮอดปีใหม่พุ้นล่ะ อันเรื่องฝนน่ะ
แม่น
เซาบ่ได้เด้ เขาบ่ได้คิวดี
บ่ต้องเกี่ยวดอก ไปลำเอาบ่
บ่มีน้ำขัง
เพิ่นว่าบ่เอาแม่ เพิ่นย่างหนีแม่
ตกกันนะบักหลานี่แหม
เหลือจะเชื่อ ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง เชื่อว่าหลายคนเนาะครับผมเนาะ ได้เบิ่งคลิปนี้กันแล้ว มื้อวานนี้บ่าวอีสานก็เฮ็ดคลิปนี้ลงไปแล้วเนาะครับผมเนาะ เป็นคลิปที่อีหล่าบอกว่าวันที่ 21 ฝนบ่ตกแน่นอน เชื่อหล่าโลด กรมอุตุนิยมวิทยาหรือจะสู้กรมอุตุนิคมของอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ โอ้ย เป็นตางึดอีหลีเด้อพี่น้อง บ้านบ่าวอีสานเนี่ย ตกจนว่าแม่นฟ้ารั่วพี่น้อง ตกแบบหมดมื้อหมดคืนเนาะครับผมเนาะ ตอนนี้ยังรินปอกแป๊ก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 อยู่ ยังบ่เซาเลยพี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าที่บ้านแพงมหาสารคาม ปลอดฝนพี่น้อง เป็นจั่งใดแหน่ วาจาอีหล่าน้อยเฮา บอกได้เลยว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมเนาะ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อ ตางึดคักเนาะพี่น้องเนาะ จักสิสรรหาคำใดมาเว้าในเรื่องนี้พี่น้อง ทั้งๆ ที่พายุเข้าภาคอีสานแหมพี่น้อง ตกแทบทุกจังหวัด มีการแจ้งเตือนกันทุกจังหวัดเนาะครับผมเนาะว่าพายุเข้า แต่ก็ปรากฏว่ามันเป็นคือจั่งคำเว้าของอีหล่าน้อยเฮาแหม สุดยอดอีหลีเนาะครับผมเนาะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้พี่น้อง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ ว่าพี่น้องมีความคิดยังไง เชื่อไม่เชื่อในเรื่องนี้ หรือว่ามีความคิดเห็นนอกเหนือจากนี้หรือเปล่าเนาะครับผมเนาะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้พี่น้อง ความเชื่อพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สามารถเชื่อได้นะครับผมเนาะ ถ้าความเชื่อนั้นไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ได้ทำให้คนในครอบครัวตัวเองเดือดร้อน และไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน สามารถเชื่อได้ เว้ามาแล้วก็จักสิสรรหาคำใดมาเปรียบเทียบเนาะครับผม นอกจากคำว่าเป็นตางึดอีหลีพี่น้อง ซึ่งบอกเลยคำเว้าของอีหล่าน้อยเฮาที่เป็นจริงเกี่ยวกับสภาพอากาศเนาะครับผมเนาะ เกี่ยวกับฝนฟ้าสภาพอากาศแบบนี้ บ่ได้เกิดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวพี่น้อง ก่อนหน้านี้นะครับผมเนาะ บ่ว่าจะเป็นวันปิดฤดูกาลที่อีหล่าน้อยจุดธูปขอนะครับผมเนาะ แม้กระทั่งวันที่อยู่บ้านน้อง บ่าวอีสานประสบกับตัวเองมาแล้วพี่น้อง มื้อนั้นจำได้ว่าบ่าวเอกมาบ้านอีหล่า แล้วบ่าวเอกว่า โอ้ย ฝนตกในเมืองแฮงคัก เบิ่งพยากรณ์อากาศ เบิ่งดาวเทียมในมือถือแล้ว จั่งใดก็ตก ว่าซั่น บ่าวเอกว่าอยู่บ้านอีหล่าจั่งใดก็ตก เพราะว่ามันมีเมฆไหลมาทางนี้ ว่าซั่นเด้ จั่งใดก็ตกแน่นอน บ่าวเอกยืนยันเลยเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้ในการดูทิศทางของฝน ก้อนเมฆเนาะครับผมเนาะ ซุมื้อนี้เทคโนโลยีพี่น้องมันก้าวหน้า สามารถเบิ่งทางดาวเทียมได้ แต่ว่ามื้อนั้นอีหล่าน้อยเฮาเว้าขึ้นมาว่า มันบ่ตกดอกมื้อนี้ เชื่อหล้าโลด ว่าซั่นเด้พี่น้อง เชื่อหล้าโลดนะว่ามันบ่ตกดอก ว่าซั่นเด้ ด้วยความที่ตอนนั้นมีลมแฮงพี่น้อง คือจั่งพายุกำลังมาเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานกับทางป้านางก็ฟ้าวแล่นเก็บชุดอีหล่าเนาะครับผมเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นอีหล่าซักชุด เป็นชุดหมอลำไปล่ะ ก็ฟ้าวแล่นเก็บชุดบ่ทันแห้งก็เอาไปไว้ในห้องครัวที่บ้านหลังใหม่หลังใหญ่ที่กำลังสร้าง แล่นเก็บเรียบร้อยพี่น้อง ลมก็มาอย่างรุนแรงเลย จั่งใดจั่งใดก็ตกพี่น้องมื้อนั้น แต่ปรากฏว่าบ่มีฝนพอเม็ดพี่น้อง นี่ล่ะผมบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ บ่าวอีสานเจอกับตัวเองมาหลายเหตุการณ์แล้วกับคำเว้าของอีหล่าน้อยเฮา แล้วพี่น้องล่ะมีความคิดเห็นกันว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ อยากให้พี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งคลิปอีหล่าน้อยเฮาอีกรอบเนาะครับผมเนาะ คำเว้าของอีหล่าน้อยเฮาแม้จะพูดเหมือนพูดเล่นเนาะครับผมเนาะ แต่สิ่งต่างๆ พี่น้องมันเกิดขึ้นได้จริง เหลือเชื่อเป็นตาหงึดพี่น้องเอ๋ย กลับไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆ กันครับผม
โอ้ย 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 โอ้ย
แถลงข่าวเสร็จแล้วก็แมวล่าต่อ ดึงคนเข้ากลุ่มนะครับวันนี้ วันนี้ดึงคนเข้ากลุ่ม เมื่อกี้เขา
ค่ะ รู้เรื่องไหม
บอยอยู่จาก 3 ทุ่มครึ่ง
เข้าใจไหม
จาก 2 ทุ่มครึ่ง จาก 3 ทุ่มมาชั่วโมงเดียว ม่วนนำกัน
โอเคไหม
แล้วไม่ค่อยมี
เดี๋ยวข้าว วันนี้ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนค่ะ
แกล้งพ่อดีดี มันจะแกล้งพ่อ พ่อ
กินอย่างเหรอ อุตุนิยม พ่อ พ่อโจ
จ้า
พ่อต้องเชื่อกรมอุตุนิยมเลย
อุตุยัง อุตุนิยม อุตุนี่
นี่เด้ อุตุนิคม
อุตุนิคม
<laughs> เชื่อว่าฝนบ่ตก 100%
มื้อวันใด
ที่ 21 นี่แหละ สาธุ คาถาอุ๋งอิ๋งซอยเลยเด้อ
เอารถพ่อ พ่อกล้าไปเสี่ยงครับรถ ขนาดว่าสาวน้อยปลอดฝน ปลอดฝนอยู่ แต่ว่า
พ่อ พ่อลงน้ำหลาบ่ล่ะ พ่อให้หลา 100,000 บ่ ถ้าแม่นฝนบ่ตกวันที่ 21
อ้าว
มีการท้า
แต่ถ้าบ่ตกแกว่าน้ำหลา
เดี๋ยว
พ่อ
รู้สึกว่าจะคิด
อะไรนะ ท้าอะไรนะ 21 นี้
ลาว่าถ้าวันที่ 21 นี่ฝนบ่ตกพ่อให้หลาบ่ 100,000
แต่ว่าถ้าฝนตกอีหล่า
ฝนตกหลาบ่ให้พ่อ
เนี่ย มันคือบ่ มันตาซังมันคือบ่ซ้ำกัน
เลื่อนนะครับ เลื่อนจาก 21 เป็น 24 ครับ
ได้ยินบ่
เลื่อน 21 เป็น 24
บ่ บอกกันก่อน โอเคเนาะ โอเค
หมายถึงว่า 21
มาเกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้กัน โอเคกันก่อน เออ มาโชว์ โชว์
เอาเสียจะเป็นพายุมันมากขนาดนี้เนี่ย
โอ้ย
ไม่ 100,000 โอเค
โอเค แต่ว่า
ถ้ามันตก
เออ ถ้ามันตก ทางผ่านเป็นแค่สะพาน
แสนโอเคบ่
ย้อนคืนมา
บ่ได้ยินเสียงคนเดียวพี่น้อง ลูกพ่อโจเนาะ
ลูกเสี่ยงเมียง โอ้ย ลูกเสี่ยงเมียงเนี่ย
ลูกยังเหรอ ลูกยังเหรอ
ลูกเสี่ยงเมียง
บ่เด้
เอามา มา มา มา
บอกแล้ว
เอานั่งเลยครับ
เสียสิ
คือว่าโอเค ตกลงเลย
ไปเด้อ ลมพัด ลมพัดผ่านมาซื่อๆ เพิ่นสิขอ
นะครับ ต่อไปครับสำหรับรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จครับ เบอร์ 1 และเบอร์ 2 นะครับ โดยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ฝนพัดไป ไปแล้วล่ะเนาะพ่อ มันไปแล้วล่ะเนี่ย มันลมมาซื่อๆ พัดไปเด้อ
ปักตรงนี้เลยลูก
ข้าวก่อน เราจะปักใส่กระถาง เราต้องปักใส่แม่ธรณี แม่ธรณีเลย
ตอนนี้บอสโจพร้อมที่จะแจกไข่แล้วนะครับ ตอนนี้ไข่ไก่ 100,000 ฟอง เดินทางมา
มาบอกคนพัดไปไปตกทางอื่นเด้อ ให้ไปได้เล่น ได้เล่นสอดแจ้งเด้อปู่เอ้ย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักคุ้มครองหลังแห่งนี้ดี ให้ลูกหลานได้